สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะมาอัปเดตขั้นตอนการทำงานทำชั้นลอยกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะประกอบเหล็กนะคะที่เป็นตัวแปรพื้นนะคะ ก็จะเป็นลูกซอยเล็กๆตัวนี้ค่ะ ตัวลูกซอยตัวนี้นะคะก็จะมีความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างของช่องตรงนะคะก็คือ 40 เซนติเมตรค่ะ ก็จะเป็นตรงขนาด2 คูณ 4 นิ้วนะคะ ฝั่งนี้นะคะเราก็จะไล่เชื่อมไปแล้วค่ะ ก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะที่เรายังทำไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้ก็จะไล่ประกอบตัวเหล็กอยู่นะคะ ตัวเหล็กที่ใช้ทำลูกซอยนะคะ ก็จะเป็นเหล็กขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วค่ะ ความหนา 3.2 มิล เหล็กตรงของเรานะคะก็จะนำมาต่อข้างบนค่ะ เนื่องจากเหล็กนะคะมีความหนาถึง 3.2 มิลนะคะ ก็จะยกขึ้นมาลำบากค่ะ นำมาต่อนะคะ เตรียมที่จะประกอบตรง เนื่องจากน้ำหนักของเหล็กนะคะที่มีความหนาและก็ใช้จำนวนมากนะคะ ทางเจ้าภาพทีแรกนะคะ ก็จะวางแผน ตรงเสากลางนะคะ จะไม่มีเสาค่ะ แต่เนื่องจากมองเห็นดูแล้วนะคะ เกรงว่าจะรับน้ำหนักของทั้งตัวเหล็กแล้วก็แผ่นพื้นไม่ไหวค่ะ ก็เลย เพิ่มเสากลางเข้ามานะคะ ครบทุกต้นค่ะ เป็นเหล็ก เอชบีม นะคะ ขนาด4 คูณ 4 นิ้วค่ะ จะค้ำยันตรงกลางนะคะ เพื่อความแข็งแรงและความสบายใจของทางท่านเจ้าภาพนะคะ เสาเหล็กนะคะก็จะตั้งอยู่บนแผ่นเพจค่ะ เสาเหล็กนะคะจะไม่ได้ตั้งบนตอม่อค่ะ รอบนี้นะคะเราก็จะ ตั้งเสานะคะบนแผ่นเพลทค่ะ ตั้งเสาให้ตรงนะคะ จากนั้นเราก็จะเชื่อมล็อกหัวด้านบนค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ แผ่นเพจที่เราลองตัวต้นเสานะคะ เราก็จะเจาะนะคะเป็นแผ่นเพจที่เจาะรูมาแล้วค่ะ ส่วนนี้เราก็จะใช้ดอกสว่านนะคะ ขนาดดอกสว่าน3 หุนค่ะ เจาะลงไปนะคะ เราก็จะใช้พุกนะคะ ฝังลงไปค่ะ ตัวพุกนี้นะคะ หลังจากที่เราฝัง เสร็จแล้วก็เชื่อมเสาเสร็จนะคะ ขั้นตอน ต่อไปนะคะ เราก็จะเทปูนทับอีกทีค่ะ ความหนาของปูน
จำว่าติดยืนบ่ตอนนี้
ที่เราจะเทนะคะ ก็ประมาณ
แจ้งกระถินกันนะพ่อต้องนะ
12 เซนติเมตรค่ะ
แจ้งสินกัน
ก็จะท่วมหัวเสาหรือว่าหัวน็อต พุกตัวนี้นะคะ
ตู้ติดตู้ไฟติดยนต์บ่
ขั้นตอนการตั้งเสาเสริมเสารอบนี้นะคะ ก็อาจจะดูแปลกๆไปค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเสานะคะ บนตอหม้อค่ะ ก็จะตั้งกันบนหลังคานคอดินนะคะ
แกะเลยนะ
ก็จะเจาะ
จากมาแล้วคัด
สว่านนะคะ เจาะปูนฝังพุกให้ครบทั้ง4 ดอกค่ะ
ช่วยกัน แกะแล้วทาสีเอาไว้ที่นี่ ต่อขึ้นถึงอื่นนะตรงนี้นะถึง
ส่วนบริเวณตีนเสานะคะเราก็จะไล่เชื่อมจนเต็มค่ะ
จับเลย
ทั้งตีนเสาแล้วก็หัวเสานะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเสาที่ตั้งบนตอหม้อแล้วก็บนคานค่ะ งานที่ไม่มีแบบแปลนที่ชัดเจนนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแบบได้ตามที่ทางเจ้าภาพต้องการนะคะ ส่วนเสาที่เราเคยค้ำยันเอาไว้ค่ะ เราก็จะถอนออกนะคะ ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด 2x4 นิ้วค่ะ เราก็จะแกะออกแล้วก็จะนำไปประกอบวางตรงชั้นบนให้ครบทุกเส้นค่ะ ส่วนเสาที่เราเชื่อมเหล็ก กล่อง 2x4 นิ้วกับเหล็ก เอชบีม นะคะ ก็จะมีรอยเชื่อมนะคะ เราก็จะนำเก็บรายละเอียดนะคะ เจียเหล็กให้เรียบค่ะ ก่อนที่จะทาสีเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำงานของแม่น้องซันก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็ฝากคำถามเอาไว้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ